พี่น้องครับ มาเบิ่งความขยันของยายครับ แล้วเอาพื้นที่เพียงน้อยนิดครับ ระหว่างท่อระบายน้ำกับกำแพงนี่ครับ ประมาณเมตรกว่าๆครับ ปลูกผักได้ขนาดนี้คิดเบิ่งเอาครับ มีผักกวางตุ้ง อันนี้บ่รู้ว่าผักหยังเด้อนี่ ผมเข้าใจว่าอาจจะเป็นผักชีหอมครับ หรือซั้นก็ผักชีลาว นี่ครับ นี่ผักกาดครับ ผักกาดกวางตุ้งครับ อันนี้ก็คือหอมครับ หอมต้นครับนี่ เอาหัวหอมมา เอาหอม หัวหอมมาปลูกครับ เห็นบ่ เห็นหัวนะครับ ออกอย่างงามเลยครับนี่ โอ้ย ขยันขนาดนี้ กวางตุ้งครับ ออกดอกแน่แล้วก็มีครับ อ่า ยาย นี่ยายนี่ครับ นี่กำลังปลูก
ปลูกผักหอม
อ่า ขยันเนาะยายก็ได้ <laughs> โอ้ นี่เด้ยาย แช่น้ำจักมื้อยาย
บ่ได้แซ่หรอก
บ่ได้แช่เลยบ่ครับเอามันออก
บ่
มันออกยอดเลยบ่เขียวๆเนี่ย
มันออกมันออกยอดแล้วก็ปลูกไร่สวน
โอ้ เอาเก็บไว้บ้านมันออกยอดของมันเองบ่ยาย
มันออกยากออกยอดยอดของมันเองแล้ว
แม่นบ่ โอ้ ครับ อันนี้เราแปลงผักตรงนี้เราก็รดน้ำชุ่มๆเนาะยายเนาะ ก็เสียบลงไปซื่อนี่เนาะยาย
เสียบไปสิเหรอ
โอ้ นี่ ห่างกันส่ำนี้บ่ครับ บ่ บ่ห่างหลายปานบ่ยาย ห่างกัน ไอ้เสียบห่างๆส่ำนี้แม่นบ่
หางซ้ำนี่ล่ะ
ถ้าเราเอาถี่กว่านี้ได้บ่ยาย
ฮะ
หรือมันสิงำกันโพดบ่
ถ้าซ้ำนี่มันยังงำกันอยู่นี่
โอ
อันเห็นบ่ย่าเฮ็ดอ่ะนะ
้ครับ ใช่ครับ
นี่กอใหญ่ๆนี่
เออ นี่บ่
อันนี้
โอ้ ครับ อันนี้ถี่แม่นบ่ยายนี่
นี่
ตรงนี้ยาย ยายเลาปลูกถี่ครับนี่เห็นบ่
ปลูกจังซี่ล่ะมันหั่นไปแค่ออก
เออ มันได้แค่ออก มัน มันงำกันโพดติ มันถี่โพดบ่ยาย
ที่โพด
โอ้ ครับ บัดนี้ยายว่าตรงนี้ปลูกถี่โพดครับ ยายเลาเลยสิขยับออกห่างๆจักหน่อยครับพู้นน่ะ โอ้ ขยันคักอีหลี สุดยอดครับ เอา ขออนุญาตย่างเลาะก่อนเด้อยาย
เราไปเลาะมึงดู
นี่บาดนี้ มาเบิ่งต้นหอมบาดนี้ ต้นนี้งามแล้วเด้ครับนี่ พร้อมสิตัดต้นไปทำกับข้าวได้แล้วเด้ครับ โอ้ย สุดยอด สุดยอด งามคักงามแน่ นี่ หวดที่บ่ได้ใช้แล้วครับ หวดนึ่งข้าวที่บ่ได้ใช้แล้ว ยายก็เอามาปลูกครับ ปลูกไว้สี่กอพู้นน่ะ หนาแน่นงามกึบเลย นะ อันนี้คือผักหอมเปรย์ครับ ผักหอมเปรย์ นี่ก็ต้นหอมคือเก่าครับ นี่ก็คือเบี้ยผักกาดที่ยายเตรียมไว้ อันนี้คือหว่านถี่ๆไว้ แล้วก็ค่อยไปขยายทั้งหมดแหละครับที่ผ่านมา นี่คือต้นหอมที่ยายปลูกไว้ในกระถางครับ งามบ่พี่น้องเอ้ย นี่ อันนี้เป็นหยังเนี่ยนี่ เขาว่ามันเปปเปอร์มินต์หรือหยังนี่นะครับ นี่หอมๆนี่ เอาลองเด็ดให้เบิ่งจักบาทกัน แม่นบ่ พิสูจน์ทราบ โอ้โห หอมอีหลีครับ เปปเปอร์มินต์ครับ ถัดไปเป็นผักชีลาว ผักกาดครับ ผักกาด ผักกาด เนี่ย เบิ่งมุมกว้างนะครับ นี่เปปเปอร์มินต์ ผักชีลาว ผักกาด เบี้ยผักกาด หอมไว้ในกระถางครับ หอมไว้ในแปลง <laughs> ไว้ในแปลง ต้นหอมไว้ในหวดที่บ่ได้ใช้นึ่งข้าวแล้วครับ หวดที่มันร้างแล้ว ถัดมาก็เป็นแปลงต้นหอมงามคักอีหลีเนาะยาย โอ้ย อ่อนซอน เป็นคนมือเย็นเด้ยายเนาะ ปลูกผักได้งามคักปานนี้แม่นบ่ครับ
มันบอกว่าย่ายมือเย็นเนี่ย
แม่นยาย โอ้ยเนาะ สะออนหลาย
ปลูกหยังกันยังไหม
ขายบ่ยาย
นะ
ขายบ่ครับ
มันอยู่ก็ขายของเนี่ยมัน
บ่ไว้เท่าแนวบ่ อ๋อ
ของเนี่ย
เบิดนี้ยังมียังบ่ทันมีหม้องแนวสิขายเนาะ หมู่นี้ก็ต้นน้อยหนึ่งเนาะยายเนาะ
มันต้นน้อยนึงเนาะ
ยังต้นน้อยอยู่ครับนี่ เอาพื้นที่เพียงน้อยนิดครับ ข้างกำแพง บ่ถึงเมตรครึ่งด้วยซ้ำเนาะยายเนาะ
บ่
ขยันคักขยันแหน่ครับ
เขาเฮ็ดไว้ให้กินเขาเฮ็ดไว้ค่อยเกิดค่อยไฟ
ครับ โอ้
เฮ็ดไว้แล้วสิยายเขาก็ไทยอั่นไทยลูกไปเขาก็เอาลงไปหลอจังหวัดพุ่นหรอก
โอ้ ครับ ป๊าดเนาะ โอ้ นับถือนับถือยายสุดยอดเลยครับ
เขาก็เอาลงไปจังหวัด
ขยันขันแข็ง สิต่างออกกำลังกายไปเนาะยายเนาะ
ออกกำลังกายเขาปวดแขนปวดขาอยู่
โอ้ยออกกำลังกายไปนำครับ เนี่ย เออ กำลังปลูกหอมครับ โอเคครับ